สวัสดีเหล่า summoner ผมดีมินดี้ที่พิซิกและคลิปนี้เป็นคลิปที่บอกถึงประวัติของตัวละครในเกม League of Legends โดยย่อและเข้าใจง่าย และคลิปนี้ขอนำเสนอ Lulu the Fae Sorceress Lulu นะครับเธอไม่เหมือนกับแชมเปี้ยนใน League of Legends ทั่วไปนะฮะในวัยเด็กนั้น Lulu จะอาศัยอยู่ในเมืองแบนเดนซึ่งเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นลัดเลาะไปตามชายป่า หรือนั่งคิดฝันกลางวันไปเรื่อยเปื่อยนะฮะไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบเข้าสังคมนะฮะแต่เธอชอบที่จะเล่นมากกว่า วันเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงจะเป็นเมืองที่คึกคักอย่างเบนเดนแต่มันก็ไม่อาจเทียบกับโลกอันสดใสในจินตนาการของเธอได้นะฮะเป็นสายเขียวนั่นเองนะฮะอยู่ในจินตนาการ วันหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังเดินเล่นตามชายป่าอยู่ เธอได้สังเกตเห็น ที่ที่น่าพิศวงนะฮะที่หลายคนไม่สามารถมองเห็นได้ ซึ่งที่นั่นเธอได้พบกับ fairy ตัวหนึ่ง ชื่อว่าพีชนั่นเอง Lulu ตื่นเต้นอย่างมากนะฮะเพราะเป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับ fairy เมื่อพีชนะฮะเห็น Lulu อย่างนั้นนะฮะเลยได้โอกาสนะฮะ เขาได้แกล้งหลอกว่าตัวนั้นติดอยู่ในม่านนก และล่อลวงพา Lulu นะฮะไปยังเกรสซึ่งเป็นมิติ บ้านเกิดของเหล่าฟิกนั่นเอง เมื่อไปถึงที่แรกที่พบเห็นนั่นก็คือ เป็นโลกที่กว้างใหญ่มาก เต็มไปด้วยป่าไม้ และเป็นพื้นที่ที่ตัดขาดจากโลกภายนอก สิ่งแวดล้อมทุกอย่างนั้นเหมือนกันหมดเลย สีสันสดใสสิ่งแวดล้อมรอบข้างเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา Lulu นี่ไม่สายเขียวจริงๆนี่ดูดเป็นหลายปุ้น ถึงขนาดนั้นเลยนะ
It's the motherfucking D-O-double-G.
สิ่งเหล่านั้นทำให้เธอตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะฮะ มันทำให้ Lulu นั้นรู้สึกเหมือนได้เข้าไปในความฝันท่องเที่ยวและอยู่กับฟริกและหลงไหลติดใจในสถานที่ลึกลับแห่งนั้น สายเขียวนี่เองนะฮะแหมดูดหลายปุ้นเลยทีเดียว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ชีวิตของเธอที่เกรซนั้นดูน่าสนุกอีกทั้งยังสะดวกสบายอีกด้วย Lulu ชอบที่จะเล่นเกมด้วยกันกับฟริก ซึ่งเกมที่เธอชอบเล่นกับฟริกนั้นก็คือเกมสร้างความเชื่อ ตูนบอดี้สแลมเหรอครับ สร้างความเชื่อ และเธอเล่นมันได้ดีมากเสียด้วยนะฮะ อยู่มาวันหนึ่งเธอรู้สึกตกใจมากนะ เมื่อเธอนึกออกว่าบ้านของเธอเองอยู่ที่เมืองเบนเดน เพราะการที่อยู่ในเกรซนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่ากำลังฝันกลางวัน จินตนาการไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ ด้วยสิ่งนี้จึงทำให้ Lulu นะฮะตัดสินใจกลับไปยังบ้านของตน และอีกอย่างนะก็เพื่อกลับไปบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ที่เธอได้ไปพบเห็นนั่นเอง แต่เมื่อเธอกลับไปนะฮะสถานที่เธอจากมานั้นก็ไม่เหมือนเดิมเสร็จแล้วนะฮะอีกทั้งวันเวลาก็ผ่านไปนานนับศตวรรษ กลายเป็น Lulu ที่แก่หงังเหงือกไปเลยนะฮะเธอตามหาร่องรอยบ้านของเธอบนโลกภายนอก แต่ความพยายามของเธอนั้นก็ไร้ประโยชน์นะฮะ Lulu จึงได้เล่นซ่อนหากับเด็กๆในหมู่บ้าน เธอเปลี่ยนพวกเด็กๆให้กลายเป็นดอกไม้และสัตว์เพื่อให้เกมสนุกสนานมากขึ้นสนุกอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะฮะแต่พ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นก็ไม่พอใจนะในการกระทำของ Lulu ก็ไม่พอใจล่ะครับแหมเปลี่ยนลูกเขาเป็นหมูเป็นหมาในที่สุดเหล่าโยเดนนะฮะก็ยืนยันชวนกันบังคับให้เธอนะฮะต้องออกจากหมู่บ้านไปเธอจึงหันเข้าสู่โลกเวทมนต์ด้วยพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาที่ไม่เพียงแต่เป็นที่ยอมรับนะฮะแต่ยังเป็นที่นิยมชมชอบอีกด้วยที่แห่งนั้นที่เขานิยมชมชอบเธอนั่นก็คือโลกแห่ง League of Legends นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ ประวัติของ Lulu แต่รอนานกันหน่อยนะฮะแม่งขี้เกียจนะฮะก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะ <coughs> ขอบคุณครับ